<coughs> โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ โอเค ผมก็มานั่ง เอ้า 29 โอเคครับ ขาดไปนาทีหนึ่งไม่เป็นไรนะ ผมก็มานั่งนะครับ นั่งฟังเพลงให้มันได้เพิ่มมาอีก 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ 179 ก็ขาดอยู่นาทีหนึ่งนะครับ ไม่มีแผ่นซีดีนะ ตังก็เช่นกันนะครับ <laughs> เก้ ผมจะไปฟาร์มไอ้มดดำนะครับ มาดูกันนะครับว่ามดดำอ่ะ เราจะสามารถฟาร์ม จนถึงเวลเท่าไหร่นะครับ เนาะ ส่วนใครที่มาไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเดินมาตั้งแต่เมืองพรมานะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ จะได้มาถูกทุกคนนะครับ โอเค ไปนะครับ monster ไอ้มดดำเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นธาตุดินนะครับ ให้เรา ใส่ เป็นหมาน้ำตาลก็ได้นะครับ หรือจะตีหรือ จะใส่เป็นธาตุดินมาตีก็ได้นะครับหมาน้ำตาลมันก็จะแรงกว่านะ2ใบนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใคร damage ไม่ถึงก็ใส่ การ์ดธาตุดินกับเสื้อกล้ามไอ้การ์ดธาตุดินกับเสื้อคลุมอะครับ มันจะตีธาตุดินเพิ่มไปอีก 10% นะครับ มาจุดที่ผมฟาร์มคือจุดนี้นะครับ มีเงินอยู่ 3,000 นะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ กับ stamina 180 นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะฟาร์มเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะกดไปเป็น 4 แล้วกัน ธาตุดินอีก 8 โอเค มาฟาร์มกันครับ เลเวลมัน 47 ใช่ไหมครับ ของเราอ่ะมัน 74 มันจะฟาร์มได้ถึงเลเวล 77 นะครับ แบบ rate โอกาส drop นี้ประมาณ 100% เลยนะครับ เราฟาร์มยันเลเวล 77 เลยนะครับ แบบชิวๆอะครับ ดูเงินตกครับ โอ้โห ดูเงินเด้งนะครับ ดู โอ้โห ผมนึกว่าจรวดครับ ไวมาก เห็นไหมแป๊บแป๊บแป๊บปึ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 ๊บผมจะไปลบอีกตัวหนึ่งแล้ว ผมจะมาฟาร์มมด <laughs> ให้หมดอะผมบอกเลย ไม่ได้ไม่ได้ เก็บไว้ก็ยังดีนะ ลบตัวเดียวนี้ก็พอนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาไว้ฟาร์มที่อื่นบ้างนะครับ status ที่ผมอัพนะครับ ก็ผมอัพประมาณนี้นะครับ ยังเหลือตั้ง 140 ไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าผมยิง one hit แล้วนะครับ ความไวผม 260 นะครับ ผมทำ ASPD ผม 260 นะครับ จะได้ไม่ต้องมายิง 2 นัดนะครับ ยิงแค่นัดเดียวนะครับ แป๊บเดียวเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า ตังผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนของที่ใส่ก็เซตเดิมครับ การ์ดเสื้อก็เป็น crit damage กับบางคนถามผมนะครับว่าทำไมไม่ใส่ ไอ้ skeleton ดาวเนาะไอ้ ATK 5% ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ไม่มีตังค์ก็ใส่การ์ดถูกๆไปก่อนนะครับ ถูกๆได้ถ่ายไปก่อนนะครับ ส่วนเสื้อคลุมก็ใส่เป็นการ์ดตีธาตุดินนะครับ อันนี้ถูกนะ ใบละ M นะครับ เมื่อกี้ก็ใบละ M นะครับ ถูกมาก ส่วนการ์ดอันนี้ผมก็ใส่เป็นการ์ดต้นไม้นะครับ ส่วนอาวุธผมก็ใส่เป็นตีขนาดเล็กนะครับ ตีขนาดเล็ก2ใบนะครับ ไม่มี rune ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ rune ใหม่ rune อะไรไม่มีนะครับ สมุดนิดเดียวเองนะครับ สมุดผมไม่ได้เยอะนะครับ สมุดผม600เองนะครับ ไม่เยอะครับ นิดเดียวเองเลยนะครับ <coughs> ไอ้ตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่มานี่โคตรโคตรชิลอ่ะผมบอกเลยนะครับ แต่ก่อนมดอ่ะมันจะฟาร์มได้ 2 วันอ่ะ <laughs> เต็มที่ฟาร์มได้2วันแล้วก็ จบนะครับ แต่อันเนี้ยฟาร์มโอ้โหหลายวันอ่ะผมบอกเป็นอาทิตย์อ่ะกว่าจะถึงเลเวล77อ่ะครับ อันนี้ไม่มี VIP นะครับ ฟาร์มแบบ ชิวๆอ่ะไม่มี VIP เลยนะครับ ก็อาจจะได้น้อยกว่า VIP เนาะแป๊บเดียวแสนแล้วนะครับ โอ้โหไวมาก 12 นาที โอ้โห ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูครึ่งหลังกันนะครับว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ไป โอเคนะครับ ก็มาอยู่กับผมในช่วงท้ายนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ 2M 2M4 นะครับเฮ้ย การ์ดตกนะครับเย็ดเค2ใบหน่อๆนะครับ M6 วันนี้วันดีนะครับ การ์ดตกนะครับ สุดจัดเลยนะครับ ก็ไม่เลวนะ 2M เลยนะครับ ไม่มี VIP เฮ้ย มัน180 นาที นี่ 2M4 นะครับ โอ้โห เฮ้ย มันทำไมมันปรับ rate ให้มันเยอะกว่าเดิมอะครับทำไมมันผมรู้สึกว่ามันได้เยอะกว่าเดิมอะ ถ้ามี VIP มันน่าจะ 3M อะผมว่าโหอย่างเยอะครับ สุดจัดมากครับ ขยะอีก 3,000 น้ำผึ้งอีก 80 นะครับ เฮ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยโห อย่างสุดอะ เดี๋ยวผมลองไปขายขยะดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ไป ไม่มี VIP นะครับนี่แหละมันพีคตรงนี้แหละ ถ้าผมมี VIP มันจะเท่าไหร่เนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนเนี่ยโอ้โหขยะนี่ก็ขายออกเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับมันขายออกเรื่อยๆครับขยะ ก็ได้500K นะครับก็น้ำผึ้งนี่ก็ออกตลอดนะครับ ผมก็ขายน้ำผึ้งขายอะไรไปด้วยนะครับการ์ดนี้ไปให้ตัวหลักขายนะครับเพราะว่ามันแพงดี โอ้ เอาเรื่องอยู่นะครับโอ้ได้เยอะครับได้เยอะ สุดจัดเลยนะครับ ฟาร์มตรงเนี้ยได้ถึงเลเวล77เลยนะครับแบบยาวๆอะครับตั้งแต่เลเวล40นะครับ ยาวไปจนถึง77เลยนะครับ โอ้คนเล่นเยอะขึ้นมากเลยนะถ้าปรับอย่างเงี้ยเพราะว่า สายฟาร์มอะส่วนมากคนมันจะ เขาจะไม่ค่อยล่าบอสกันหรอกครับสมัยเนี้ย เพราะว่ามันไม่ทันนะ <laughs> บอสมันเกิดพร้อมกันมันไม่ฮิตกันแล้วครับนี่มันฮิตสายฟาร์มนี่แหละครับ ฟาร์มตัวหลักตัวรองแล้วตัวรองเรามี2ตัวใช่ไหมครับฟาร์มวันหนึ่งก็เกือบ 10M อะครับโอ้ สุดจัดเลยนะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายนะครับให้มันเดินไปเองนะครับจนถึงนะครับ สถานที่ฟาร์มที่ผมฟาร์มนะครับ เนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ